กราบเรียนท่านประธานครับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับขอสลับกับของสสศิริกัญญาครับ
พิธาในฐานะอะไรในฐานะ
กรรมาธิการครับ
กรรมาธิการนะครับได้ครับเชิญครับ
ครับ ครับขอบพระคุณท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการ สำหรับมาตรา 4 งบประมาณรายจ่ายภาพรวมผม ได้สงวนความเห็นเพื่อขอปรับลดงบประมาณรายจ่าย ปี 2565 ลง 100,000 ล้านบาทคงเหลือ 3 ล้านล้านบาทครับท่านประธาน สำหรับกระบวนการงบประมาณร่างปี 65 ก็มาถึงสภาครบ 3 เดือนแล้วครับ เราก็ถกเถียงกันมาทั้งในสภาใหญ่ทั้งในกรรมาธิการทั้งในชั้นอนุกรรมาธิการ ว่าจะปรับลดงบประมาณอะไรบ้างที่มัน ฟุ่มเฟือยแล้วก็ลำบากภาษีของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้าง อาวุธยุทโธปกรณ์ ไปถึงโต๊ะตู้เตียง รถยนต์ไปถึงผ้าม่าน ถ้าเป็นสุภาษิตไทยก็คงต้องพูดกันว่าตั้งแต่ไม้จิ้มฟัน ยันเรือรบ จนสามารถที่จะรีดไขมันมาได้ประมาณ 1.6 หมื่นล้าน แต่ตัวผมเองก็คิดว่ายังไม่เพียงพอครับยังไม่ใช่ทางออกของประเทศไทย ทางออกของประเทศไทยน่าจะเป็นเรื่องของ การรื้อโครงสร้างรัฐเพื่อศักยภาพของการของประเทศใน2ระดับครับท่านประธานขอสไลด์ขึ้นด้วยครับ ครับทางออกของประเทศไทยผมคิดว่าในเรื่องของกรรมการในเรื่องของกระบวนการของงบประมาณเนี่ยผมว่าเราต้องดูใน2ระดับทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว ทั้งในระดับจุลภาคแล้วก็ระดับมหภาคด้วย ในระดับจุลภาคเนี่ยผมคิดว่าถึงแม้ว่าเราจะรีดไขมันมาได้ 1.6 หมื่นล้านยังสามารถที่จะรีดไขมันเพิ่มได้อีกครับผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ว่ามีไขมันอยู่ในงบประมาณของเราที่ยังหลงเหลืออยู่ทั้งหมด3ประเภท ไขมันประเภทที่1คือไขมันที่ไม่ตอบโจทย์ต่อ ความสำคัญหรือวิกฤตที่ประเทศกำลังพบเจออยู่ เป็นไขมันที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในขณะที่ประเทศต้องการความมั่นคงทางสุขภาพประชาชนต้องการวัคซีนไม่ใช่ต้องการกระสุนแต่ก็ยังมีงบประมาณอย่างงบกลาโหมที่จริงๆแล้วมียุทโธปกรณ์มีอาวุธขนาดใหญ่ที่ผมคิดว่าคงจะไม่ใช้ในเร็วๆวันนี้ จริงๆแล้วสามารถตัดได้ถึง 30,000 ล้านบาทแต่กรรมาธิการของเราก็สามารถตัดไปได้แค่เพียง 3,000 ล้านแค่ 10% เท่านั้นยังเหลืออีก 90% ที่เป็นไขมัน หรือจะเป็นเรื่องของงบความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นปืนตำรวจไม่ว่าจะเป็นปืนมหาไทย ไม่ว่าจะเป็น Big Data ข้อมูลของกอรมนก็มี Big Data ของตำรวจก็ยังมี Big Data ของกลาโหมก็ยังมีอยู่ท่านประธานทราบไหมครับว่าปืนตำรวจมีการสะสมอาวุธปืน มากขึ้น600เท่าภายใน10ปีที่ผ่านมาผมจึงเลยไม่เห็นความจำเป็นว่าปีนี้ปี65ยังจะต้องมีงบประมาณในการซื้อปืนตำรวจเหล่านี้ไปอีกทำไม ไขมันประเภทที่2ครับคือไขมันที่เน้นลงทุนในสิ่งปลูกก่อสร้างมากกว่าลงทุนในชีวิตของคน งบที่เน้นลงทุนในสิ่งก่อสร้างพวกนี้ก็คืองบก่อสร้างอาคารสำนักงานจังหวัด งบบ้านพักข้าราชการการขยายอาคารสำนักงานจังหวัดงบก่อสร้างประมาณเหล่านี้มีประมาณ 1.7 แสนล้านบาทตัดไปได้แค่พันกว่าล้านครับในขณะที่เป็นงบของสวัสดิการประชาชนอย่างบัตรสวัสดิการคนจนโดนตัด 20,000 ล้านงบประกันสังคมโดนตัด 1.9 หมื่นล้านเห็นชัดเลยว่าประเทศนี้กำลังให้คุณค่ากับสิ่งปลูกสร้างมากกว่าคุณค่าของชีวิตคนนี่คือไขมันประเภทที่2ที่จะต้องตัดออก ไขมันประเภทที่3ก็คือไขมันที่เป็นงบที่มีพิรุธ ราคาสูงกว่าท้องตลาดหรือใบเสนอราคาไม่สมบูรณ์ซึ่งตรงนี้จะมีสมาชิกของพรรคก้าวไกลมาอภิปรายเป็นข้อๆไปในแต่ละของกระทรวง ถ้าเรารีด3ไขมันประเภทนี้ผมคิดว่า 1.6 หมื่นล้านที่ตัดได้อีกแล้วจะตัดได้อีกหลายหมื่นล้านครับอาจจะไม่ถึงแสนล้านนะตรงนี้แต่ผมคิดว่าไปได้อีกไกลเยอะพอสมควรและสามารถที่จะประหยัดความฟุ่มเฟือยของประเทศนี้ลงไปได้ อันนี้คือในระดับจุลภาคในระดับระยะสั้นที่จริงๆแล้วเราควรที่จะทำได้ในระยะยาวในระดับมหภาคจัดรีดไขมันไม่พอครับต้องปรับโครงสร้างจัดกระดูกรัฐราชการไทยใหม่ ซึ่งโครงสร้างที่มันเป็นปัญหาทำให้เกิดความฟุ่มเฟือยแล้วก็เป็น ต้นเหตุไม่ว่า เราจะรีดภาษีได้เยอะแค่ไหน ไม่ว่าข้าราชการจะทำงบประหยัดโครงการมายังไงแต่ถ้าเกิดโครงสร้างยังมีปัญหาอยู่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าไปสู่อนาคตได้ซึ่งโครงสร้างแบบนี้มีอยู่2ประเภทครับท่านประธาน โครงสร้างประเภทที่1ก็คือโครงสร้างงบที่มีความซับซ้อนมีความกระจัดกระจายมีความลักหลั่นและก็ไม่ชัดเจน อย่างเช่นกระทรวงกลาโหมที่ผมได้อภิปรายในชั้นกรรมาธิการเป็นต้น กระทรวงกลาโหมมีทั้งสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมแล้วก็มีกองบัญชาการกองทัพไทย สำนักปลัดมีกรมพระธรรมนูญ ทางกองบัญชาการกองทัพไทยมีสำนักงานพระธรรมนูญทหารทั้งสองหน่วยนี้ดูแลเรื่องกฎหมายให้กับทหารทั้งนั้น กรมการเงินกลาโหมกับกรมการเงินทหารก็ดูแลเรื่องการเงินให้กับทหารทั้งนั้นเพียงแต่แยกกันอยู่เท่านั้นเองตรงนี้นี่คือบุคลากรเพิ่มทรัพยากรเพิ่ม ตัว ภาษาอังกฤษใช้คำว่า synergy 1 บวก 1 ต้องเท่ากับ 3 ไม่เกิดขึ้น หรือแม้จะเป็นกระทรวงคมนาคม มีทั้งกรมท่าอากาศยาน มีทั้งบริษัทท่าอากาศยานไทย มีทั้งกรมทางหลวง มีทั้งกรมทางหลวงพิเศษแห่งประเทศไทย ซึ่งจริงๆแล้วภารกิจคล้ายคลึงกันครับ ต่างกันแค่สนามบินก้อนนี้หน่วยงานนี้ดูแล สนามบินก้อนนี้หน่วยงานนี้ดูแล ไม่ได้มีการประสานงานกันต่างคนต่างงานทำงานกันในไซโล ไม่สามารถที่จะบูรณาการได้ อันนี้เนี่ยผมคิดว่า ถ้ามีโอกาสได้เข้าไปเป็นรัฐบาลต้องมีการบริหารจัดการและจัดกระดูกตรงนี้ออกให้หมด อะไรที่มันซ้ำซ้อน อะไรที่มันไม่ชัดเจนต้องจัดออกมาให้เท่ากัน เพื่อที่จะได้ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยรีดไม่ใช่แค่รีดไขมันแต่ว่าจัดเรื่องของกระดูกไปด้วยในตัวนะครับ สำหรับโครงสร้างประเภทที่2ครับผมคิดว่าเราต้องปรับรัฐไทยเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์กับ วิสัยทัศน์ใหม่ กับความปกติใหม่ของโลกที่ประเทศไทยกำลังจะต้องเจอหลังโควิด ยกตัวอย่างครับในเรื่องของนโยบายการค้าการพาณิชย์การลงทุนในฐานะที่ผมเป็นอดีตข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ มา 16-17 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นภาพเลยครับว่าการค้าก็เรื่องหนึ่งการพาณิชย์ก็เรื่องหนึ่งการลงทุนก็เรื่องหนึ่งผมไปดูที่ญี่ปุ่น วิธีการจัดกระดูกของข้าราชการเขาญี่ปุ่นก็คือกระทรวงเมติเมติก็คือ Ministry of Economy Trade and Industry ซึ่งก็คือพาณิชย์อุตสาหกรรมแล้วก็ JETRO ก็คือ BOI ของเขารวมกันอยู่ในที่ที่เดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเห็นตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเห็นทั้ง value chain ของเศรษฐกิจโลกนะครับสิงคโปร์ก็คล้ายๆกันครับ MTI ก็คือพาณิชย์อุตสาหกรรมและ EDB ก็คือ Economic Development Board ของสิงคโปร์รวมกันอยู่ในที่เดียวกันแต่ประเทศไทยก็คือกระทรวงพาณิชย์อยู่ที่หนึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมก็อยู่อีกที่หนึ่ง BOI ก็อยู่อีกที่หนึ่งไปที่ญี่ปุ่นทูต BOI ก็อยู่ที่โอซาก้าทูตพาณิชย์ก็อยู่ที่โตเกียวมี2หน่วยงานอยู่ด้วยกันไม่มีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกันอย่างที่ควรสุดท้ายแล้วครับท่านประธานประเด็นอีกประเด็นหนึ่งอย่างเช่นที่ผมเห็นในฐานะกรรมาธิการนะครับราคาสินค้าเกษตรครับท่านประธาน กระทรวงพาณิชย์ดูราคาข้าวดูราคาปาล์ม กระทรวงเกษตรดูราคายาง กระทรวงอุตสาหกรรมดูราคาอ้อย ด้วยตรรกะอะไรครับ ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้ครบวงจรให้เป็นการดูแลให้รอบด้านทุกด้านเนี่ยมันต้องสามารถมารวมอยู่ด้วยเดียวกันที่จะทำให้ทำงานได้อย่างมีเอกภาพสามารถที่จะบูรณาการได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ลดภาระต่อการรีดภาษีลดภาระต่อ พี่น้องประชาชนที่จะต้อง ลำบากยากเข็นในช่วงวิกฤตโควิดในช่วง1ปีกับอีก2ปีข้างหน้าครับ วันนี้ผมมีเท่านี้ครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับต่อไป นางสาวศิริกัญญาตันสกุลครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะศิริกัญญาตันสกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการค่ะท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันขอสงวนความเห็นที่จะตัดลดงบประมาณในมาตรา 4 ลงอีก 100,000 ล้านให้เหลือ 3 ล้านล้านบาทค่ะแน่นอนว่าดิฉันเห็นว่าปัญหาที่งบประมาณในปีนี้ต้องถูกปรับลดลงเป็นปัญหาจริงแต่เมื่อเราผ่านขั้นตอนในการพิจารณามาแล้วนะคะเราก็คงไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าเราควรจะเพิ่มงบประมาณได้แล้วเพราะว่านั่นจะผิดรัฐธรรมนูญดิฉันจึงขอ จะต้องปรับลดนะคะเพื่อที่จะให้สอดคล้องนะคะกับสิ่งที่หัวหน้าพรรคของดิฉันท่านพิธาได้พูดไปแล้วว่าจริงๆแล้วไขมันยังรีดได้อยู่และโครงสร้างงบประมาณยังคงต้องปรับอยู่ดิฉันขอแสดงตัวเลขสักเล็กน้อยนะคะว่างบประมาณเราจะมีปัญหาจริงๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะปี 2565 นะคะถ้าท่านดูนะคะแท่งสีเทาคือรายจ่ายนะคะ แท่งสีส้มคือรายได้นะคะของ 6364 เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงแล้ว ส่วนแท่งสีเหลืองเนี่ยคือเพดานเงินกู้ ท่านจะเห็นว่าด้วยวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทำให้ถึงแม้ว่าเราจะเก็บรายได้ได้มากเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็กู้จนเต็มเพดานแล้วก็ยังมีงบประมาณไม่เพียงพอที่จะใช้จ่ายให้เต็มวงเงิน จำเป็นที่จะต้องใช้เงินคงคลังส่วนหนึ่งออกมาโปะในส่วนที่ยังขาดอยู่ ปี 65 ที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ทุกวันนี้นะคะก็ออกแบบงบประมาณมาให้กู้จนเต็มเพดานแล้ว แต่ เมื่อเราเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ก็ไม่แน่ซะแล้วล่ะค่ะว่า รายได้ที่คาดว่าจะจัดเก็บได้ 2.4 ล้านล้านบาทจะยังคงเดิมอยู่หรือไม่ และปัญหานี้ก็จะยังคงดำเนินต่อไปในปีงบประมาณ 2566 และ 2567 ที่เราจะสามารถจัดเก็บรายได้ได้น้อยลงกว่าที่เคยคาดการไว้ทุกๆปีทำให้งบประมาณรายจ่ายแต่ละปีก็จะขยายตัวได้อย่างไม่เต็มที่อย่างปี 66 ก็ยังตั้งงบประมาณได้แค่ 3.2 ล้านล้านตามแผนการงบประมาณแผนการการคลังระยะปานกลางซึ่งหลายท่านก็มาพูดกับดิฉันนะคะว่าเอาเข้าจริงก็ดูท่าทางว่าน่าจะสูงเกินไปด้วยซ้ำปี 2567 จะตั้งได้แค่ 3.31 ล้านล้านบาทเท่านั้นซึ่งก็ยัง คงใกล้เคียงกับในปี 64 เท่านั้นเองนะคะทีนี้ปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่แน่นอนว่าเรารีดไขมันในระยะสั้นอย่างที่ท่านพิธาพูดก็ได้เราก็สับสับหั่นหั่นงบอบรมสัมมนาตัดงบดูงานต่างประเทศไปเรื่อยๆก็คงทำได้แต่มันทำไปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆโดยไม่มีการปรับโครงสร้างไม่ได้ อีกไม่นานดิฉันคิดว่าสำนักงบประมาณคงอาจจะต้องเสนอให้มีการปรับลดเงินเดือนบุคลากรก็เป็นได้ถ้างบประมาณรายจ่ายกับรายได้ยังคงเป็นหน้าตาแบบนี้ต่อไป ดังนั้นปีนี้จึงจะเป็นปีที่สำคัญค่ะที่เราควรที่จะต้องรื้อปรับโครงสร้างงบประมาณให้มีการตอบสนองกับวิกฤตแล้วก็จะทำนาให้ประเทศเนี่ยสามารถออกจากวิกฤตนี้ไปได้ เรื่องแรกก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุคลากรท่านทราบไหมคะว่าปีนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุคลากรที่รวมเงินเดือนรวมค่าตอบแทนรวมเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลต่างๆของข้าราชการคิดเป็นสูงถึง 40% ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้วเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 37% ปีนี้ด้วยความที่งบประมาณลดลงทำให้สัดส่วนนี้เพิ่มขึ้นไปอีก ถามว่าตอนนี้รัฐบาลมีแผนอะไรบ้างหรือยัง ที่ผ่านมานะคะมีมาตรการบริหารกำลังคนภาครัฐที่ออกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 กำลังจะครบกำหนดการใช้มาตรการนี้ตอนในปี 2565 บอกว่าจะพยายามลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุคลากรภาครัฐลงโดยการทดแทนข้าราชการเกษียณอายุด้วยพนักงานราชการ ซึ่งดิฉันไม่ทราบว่า 63 64 62 63 64 เนี่ยทำไปถึงไหนแล้วทำไมสัดส่วนของค่าใช้จ่ายบุคลากรยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เป็นหนึ่งเรื่องที่อาจจะต้องมาปรับปรุงแล้วก็พิจารณาเป้าหมายกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำให้ยอด ของค่าใช้จ่ายบุคลากรในปีนี้สามารถที่จะลดลงอีก ประเด็นต่อมาที่ต้องมีการปรับโครงสร้างคือควรเราต้องพิจารณาว่าจะต้องชะลอการเพิ่มหน่วยงานใหม่ในแต่ละปีหรือไม่แม้แต่ในปีนี้ก็ยังมีการเพิ่มหน่วยงานใหม่เกิดขึ้นเพียงเพราะว่ากฎหมายกำหนดให้เราตั้งก็คือสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงบประมาณนะคะถ้าท่านดูในเล่มสีฟ้าเล่มนี้นะคะ แต่ว่าในปีหน้าปีต่อๆไปรับรองว่าจะต้องมีการใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะจะเป็นสิ่งที่จะตามมากับการเพิ่มหน่วยงานใหม่ ประเด็นต่อมาที่เราต้องปรับโครงสร้างที่ท่านพิธาได้แตะไปบ้างแล้วก็คือสำนักงานส่วนภูมิภาค ที่ท่านทราบไหมว่าในหนึ่งจังหวัดถ้าเราเข้าไปในศาลากลางหรือว่าถ้าเราเปิดดูว่ามีสำนักงานที่ลงท้ายด้วยจังหวัดกี่สำนักงานฉันนั่งนับดูแล้วเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า37สำนักงานส่วนภูมิภาคที่ลงท้ายด้วยจังหวัดไม่ว่าจะเป็นพลังงานจังหวัดโยธาจังหวัดพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะยังไม่นับว่าจะต้องมีในระดับอำเภออีกถ้าเราเชื่อในเรื่องของการกระจายอำนาจจริงเราจะไม่แผ่ขยายสำนักงานในส่วนภูมิภาคไปมากมายขนาดนี้และที่สำคัญ เราได้มีการทบทวนหรือเปล่าว่าภารกิจของหน่วยงานระดับจังหวัดเหล่านั้นยังคงจำเป็นอยู่หรือไม่เรายังคงจำเป็นจะต้องมีพลังสำนักงานพลังงานจังหวัดอยู่ทุกจังหวัดอยู่อีกหรือไม่ ยังจำเป็นจะต้องมีโยธาจังหวัดอยู่อีกหรือไม่เฉพาะกระทรวงแรงงานกระทรวงเดียวมีหน่วยงานระดับจังหวัดที่ไปอยู่เป็นส่วนภูมิภาคเนี่ยถึง4หน่วยงานด้วยกัน ประเด็นต่อมาคือสำนักงานในต่างประเทศนะคะรวมถึงผู้ช่วยทูตต่างๆปีที่แล้วมีท่านสมาชิกพูดไปแล้วเกี่ยวกับผู้ช่วยทูตทหารที่กระทรวงกลาโหมมาชี้แจงว่ามีอยู่ใน50ประเทศนะคะใช้งบประมาณเกือบ600ล้านบาทในปีงบประมาณปี65ผู้ช่วยทูตเกษตรมี11คน และมี6สำนักงานที่ปรึกษาในต่างประเทศผู้ช่วยทูตวิทยาศาสตร์อีก3ประเทศนะคะทูตพาณิชย์มีสำนักงานส่งเสริมอีก58ประเทศ BOI มีสำนักงานส่งเสริมในต่างประเทศอีก16แห่ง มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องมา ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าภารกิจในต่างประเทศเหล่านี้ยังมีความจำเป็นเหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านๆมาหรือไม่ ประเทศคู่ค้าที่สำคัญของเราหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่าในตลอด 10-20 ปีที่ผ่านมาควรจะต้องมีการยุบเลิกอะไรหรือไม่ที่แน่ๆก็คือตำแหน่งผู้แทนการค้าไทย ซึ่งไม่ได้มีการแต่งตั้งมาตั้งแต่ปี 2557 แต่ทุกวันนี้ก็ยังสงวนอัตราและ สงวนงบประมาณเอาไว้ปีละประมาณ5ล้านบาทก็ควรที่จะต้องยกเลิกงบประมาณในส่วนนี้ไปด้วย ประเด็นสุดท้ายค่ะ คือเรื่องของการกระจายอำนาจ ที่ผ่านมาหน่วยงานส่วนกลางของรัฐนะคะทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคหวงอำนาจหวงงบประมาณของตัวเองไว้ ไม่ยอมที่จะกระจายภารกิจออกไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ทำหน้าที่ของตนเอง ฉันขอยกตัวอย่างโครงการแก้มลิง ซึ่งแต่ละแห่งเนี่ยมีความจุ ต่ำกว่า1ล้านลูกบาศก์เมตรด้วยซ้ำไป แต่กรมชลประทานก็ยังที่จะหวงของแล้วก็ขอเอาไว้ทำเองนะคะเป็นร้อยกว่าโครงการแทนที่จะ โอนภารกิจนี้ไปให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำให้ส่วนกลางก็จะยิ่งเติบโตและขยายใหญ่ไปเรื่อยๆไม่ใช่แค่เฉพาะแก้มลิงนะคะทั้งถนนที่ทางหลวงชนบทก็ยังจะคงตัดถนนต่อไปเรื่อยๆแม้แต่งานเก็บผักตบชวาท่านยังไม่ยอมปล่อยมือให้กลายไปเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังจะโฮไว้กับกรมต่างๆถึง6กรมเพื่อที่จะทำงานเก็บผักตบชวา แน่นอนว่ามันต้องเก็บทุกปีมันตั้งงบใหม่ได้ทุกปีนะคะสุดท้ายค่ะก็คือต้องพิจารณาเรื่องยุบเลิกควบรวมหน่วยงานต่างๆนะคะแล้วก็จัดประเภทองค์กรภาครัฐใหม่นี้ท่านพิธาได้พูดไปบ้างแล้วแล้วก็มีรัฐวิสาหกิจอีกหลายแห่งที่ไม่ได้ทำบริการสาธารณะที่จำเป็นก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบองค์กรนะคะเพราะว่าทุกวันนี้หลายหลายแห่งไม่ได้มีรายได้แล้วแต่ยังคง อยากที่จะเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่เนื่องจากว่าเป็นองค์กรรัฐประเภทเดียวที่ได้รับโบนัสค่ะขอบคุณค่ะ